มองกล้อง
ถ่ายวิดีโอจ้ะ
ถ่ายวิดีโอปล่อยเลยใช่ป่ะไม่ปล่อยด้วยเหรอ
ถ่ายเลย
เดี๋ยวก่อนเก็บแมสก่อน ไปแล้วนะ
โอ้ปลาช่อนกี่ตัวน่ะ
สาม
ปล่อยลงไอ้นี่ดิลงน้ำดิปล่อยอะไรตรงพื้นล่ะ
น้องจับตรงนี้
ลงมาอีกขั้นหนึ่งก็ได้ลูก
ไปแล้วนะ เย้ย <laughs> ไปแล้ว หายวับเลย
มีขึ้นมาขอบคุณไหม
หายวับเลย รีบเลยรีบ
โอเค ให้อาหารปลาต่อ
นะ เอามากินต่อให้กินให้กินด้วยเอากินด้วยนะ เอาข้าวป้องโกไปอันนี้ทานละ
โยนไปตรงนี้ไม่มีปลาโยนนู่นเลยกลางนู่นเลย
เงียบ
ปลามอยู่กลางคลองกลางน้ำนู่น
เงียบ